สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูหน่อยนะคะ ในวิชาภาษาพาทีนะ หนังสือเรียนวิชาภาษาพาทีวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในบทที่หกกันเรื่องมีน้ำใจนะคะ มีน้ำใจ ลุงวันและป้ามาลี มีลูกชายคือพี่หมอกและลูกสาวคือพี่ไหม ทั้งครอบครัวดูแลต้อนรับภูผาและน้ำใสเป็นอย่างดี ภูผาและน้ำใสไม่นิ่งอยู่เฉย ช่วยงานบ้านทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ตื่นขึ้นมาก็เก็บที่นอนเอง พับผ้าห่ม เอาผ้าคลุมไว้ ถึงเวลากินอาหารก็ช่วยยกกับข้าว กินเสร็จแล้วยังช่วยกันล้างจาน ป้ามาลีพอใจหลานทั้งสองคนนี้มาก ชวนให้หลานมาหาอีก พี่หมอกกับพี่ไหมดีใจที่มีน้อง อ่านักเรียนคะ ในเรื่องนี้มีน้ำใจลุงวันและป้ามาลีนะคะ มีลูกชายชื่อพี่อะไรคะ ลูกชายชื่อพี่หมอกนะคะ ชื่อพี่หมอก ลูกสาวชื่อพี่อะไรคะ ลูกสาวชื่อพี่ไหมนะ เพราะว่าภูผาและน้ำใสไปนอนบ้านใครคะ นอนบ้านลุงวันและป้ามาลีใช่ไหม เวลานอนเวลาอะไรปุ๊บ นอนเสร็จภูผาและน้ำใสก็ไม่อยู่นิ่ง ช่วยงานบ้านเท่าที่จะช่วยได้ เขาทำอะไรได้บ้างคะ เก็บที่นอน เอาผ้าคลุมใช่ไหมคะ กินอาหารก็ช่วยยกจาน กินเสร็จก็ช่วยกันล้างจาน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ น่ารักพูดเพราะไม่ซน มีน้ำใจจึงอยากให้น้องๆอยู่ที่บ้านนี้นานๆ ก่อนจะส่งหลานกลับบ้าน ลุงวันพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ ลุงวันขับรถไปส่งให้พี่หมอกและพี่ไหมพาน้องๆเที่ยว แล้วนัดเวลามารับกลับ ตอนเช้าๆในสวนสัตว์มีคนไม่มากนัก พี่หมอกและพี่ไหมดูน้องด้วยความเอ็นดูที่เห็นทั้งสองตื่นเต้น เมื่อได้มาเที่ยว โน่นแน่ ฮิปโปนอนแช่น้ำอ้าปากกว้าง เสือนอนหมอบอยู่หน้าถ้ำ หมีดำเดินไปเดินมา จระเข้นอนผึ่งแดดบนลานหิน ยีราฟยืดคอกินยอดไม้ ลิงและชะนีโหนต้นไม้อยู่ในกรง เด็กๆทั้งหมดเดินวนไปวนมาจนมาถึงกรงสุดท้าย เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องวู้ พี่ไหมร้องเสียงใส ชี้ให้ดูนกในกรง เป็นนกขุนทองจริงๆ แต่ไม่พูดไม่ร้อง พี่หมอกพาน้องๆไปซื้อไอศกรีม แทนที่จะซื้อจำนวนน้อง แต่พี่หมอกกลับซื้อห้าแท่ง ใครจะได้กินแท่งที่ห้านะ ทั้งภูผาและน้ำใสคิดอยู่ในใจ พี่หมอกยื่นไอศกรีมแท่งที่ห้าให้เด็กชายเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งยืนแอบอยู่หลังต้นไม้ ท่าทางอยากกินไอศกรีม เด็กน้อยยกมือไหว้ขอบคุณ นั่งลงดูดไอศกรีมอย่างเอร็ดอร่อย ทั้งสี่คนยิ้มอย่างมีความสุข ที่ได้แบ่งปันให้ผู้อื่น ทางไปจุดนัดพบ วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังแย่งขนมกินกัน ส่งเสียงเอะอะ พูดคำหยาบ แล้วทั้งกลุ่มก็ลุกขึ้นวิ่งตามกันไป ทิ้งขยะไว้บนถนนสวยๆของสวนสัตว์ พี่หมอกชี้ให้น้องๆดู อย่าทำตามตัวอย่างนั้นนะ ไม่มีมารยาท ใครๆเห็นก็ต้องพูดว่า เป็นเพราะพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน พ่อแม่อยู่ดีๆ ต้องถูกคนว่าเพราะลูก จริงด้วย พี่ไหมเสริม ดูสิ กินแล้วทิ้ง ขยะไว้เกลื่อนอีก แล้วใครจะเก็บอีก ภูผากับน้ำใสเก็บเอง ทั้งสองคนยกมือ อ่า ในเรื่องนี้ ในหน้านี้นะ พี่หมอกเนี่ยซื้อไอติมมาห้าแท่ง เกินมาหนึ่งแท่งใช่ไหม ให้ใครคะ ให้เด็กชายคนหนึ่งใช่ไหม ที่ยืนแอบอยู่หลังต้นไม้เลย แต่ก่อนที่เขาซื้อไอติม วนกันไปอีกหน้าหนึ่ง เขาไปดูอะไรบ้างคะ สัตว์ เจออะไรบ้างคะ เสือ จระเข้ ยีราฟ ลิงใช่ไหมคะ แล้วก็นกขุนทอง สัตว์นานาชีวิตชนิดเลยในสวนสัตว์ พอ พอเขาออกมาตรงจุดนัดพบแล้วเนี่ย เขาเจอวัยรุ่นค่ะ กลุ่มหนึ่งแย่งกินขนมกันเสียงดังเอะอะโวยวายและพูดจาคำหยาบ อยู่ๆเขาก็วิ่งตามกันไปแล้วเขาทิ้งขยะไว้ในสวนสัตว์ พี่หมอก็เลยชี้ให้น้องๆดูว่าอย่าทำตัวอย่างอย่างนั้นนะ ไม่มีมารยาท ใครๆก็เห็น เขาก็ต้องพูดกันว่ายังไงคะ กินทิ้งกินขว้างแบบนี้ ก็เขาก็จะพูดว่าเป็นเพราะพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน พ่อแม่อยู่ดีๆต้องถูกคนว่าอีกเพราะลูกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหน้าหนึ่งค่ะนักเรียน และน้ำใสนะคะ ขึ้นตอบพร้อมกัน ไม่เป็นไร เรามาช่วยกันเก็บก็แล้วกัน พี่หมอกตัดสิน ที่สาธารณะอย่างนี้เป็นของเราทุกคน ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด พี่ไหมเสริม บ้านเมืองสะอาด มองไปทางไหนก็สวยงาม คนในชาติมีความสุข จบแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วใครใครช่วยกันเก็บขยะค่ะ ที่วัยรุ่นทิ้งไว้ ก็คือพวกพี่หมอกใช่ไหมคะ พี่ไหม แล้วก็เด็กๆก็คือ ภูผาน้ำใส ใช่ไหมคะ เก็บที่ไหนคะ สวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะเนี่ย เป็นของเราทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนก็แล้วแต่ เราจะทิ้งขยะตรงวางไว้ตรงนั้นเลยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องทิ้งขยะให้เป็นที่นะ ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ บ้านเมืองจะได้สะอาด มองไปทางไหนก็สวยงาม คนในชาติก็จะมีความสุข เป็นยังไงคะนักเรียน อ่านแล้วคุณครูอ่านให้นักเรียนฟังแล้วรอบหนึ่ง แถมอธิบายตัวอย่าง แถมอธิบายคำให้ด้วยว่าในเนื้อหานี้เกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอ่านเองนะ ในบทนี้นะ บทที่หก เรื่องมีน้ำใจนะคะ และทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ สำหรับวันนี้ให้นักเรียนกลับไปฝึกทบทวน คุณครูหน่อยขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ